พระวาจาของพระเจ้า ประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สัปดาห์ที่สาม เทศกาลธรรมดา บทอ่านจากจดหมายถึงชาวฮีบรูบทที่ เก้า ข้อ สิบห้า และข้อ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบแปด ดังนั้น พระคริสตเจ้าทรงเป็นคนกลางในการทำพันธสัญญาใหม่ เพื่อให้ผู้ที่ได้รับเรียกเป็นทายาทกองมรดกนิรันดรได้รับตามพระสัญญา เพราะพระองค์ทรงยอมรับความตาย เพื่อลบล้างการล่วงละเมิดตามเงื่อนไขของพันธสัญญาเดิมแล้ว พระคริสตเจ้ามิได้เสด็จเข้าสู่พระวิหารที่มือมนุษย์สร้าง พระวิหารเป็นภาพจำลองของพระวิหารแท้ แต่พระองค์เสด็จเข้าสู่สวรรค์ ทั้งนี้เพื่อจะทรงปรากฏอยู่เฉพาะพระพักตร์ของพระเจ้าแทนเรา มิใช่เพื่อถวายพระองค์ครั้งแล้วครั้งเล่า ดังเช่นมหาสมณะต้องเข้าไปในพระวิหารเป็นประจำทุกปี พร้อมกับนำเลือดซึ่งไม่ใช่เลือดของตนเข้าไปด้วย มิฉะนั้น พระคริสตเจ้าคงจะต้องทรงรับการทรมานครั้งแล้วครั้งเล่าตั้งแต่สร้างโลกเป็นต้นมา ตรงกันข้าม พระองค์ทรงปรากฏพระองค์เพียงครั้งเดียว ณ บัดนี้ซึ่งเป็นยุคสุดท้าย เพื่อลบล้างบาปโดยบูชาพระองค์ มนุษย์ถูกกำหนดให้ตายเพียงครั้งเดียว หลังจากนั้นจะมีการพิพากษาฉันใด พระคริสตเจ้าก็ฉันนั้น พระองค์ทรงถวายพระองค์เพียงครั้งเดียว เพื่อทรงแบกบาปของคนจำนวนมาก พระองค์จะทรงปรากฏพระองค์เป็นครั้งที่สอง โดยไม่ทรงเกี่ยวข้องกับบาปอีก แต่เพื่อทรงนำความรอดพ้นมาประทานแก่ผู้ที่รอคอยพระองค์ บทอ่านจากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนบุญมาระโกบทที่สาม ข้อ ยี่สิบสองถึงสามสิบ เวลานั้น บรรดาธรรมาจารย์ที่มาจากกรุงเยรูซาเล็มพูดว่า เขามีปีศาจเบเอลเซบูลสิงอยู่ และขับไล่ปีศาจด้วยอำนาจของเจ้าแห่งปีศาจนั่นเอง พระเยซูเจ้าจึงทรงเรียกเขาเหล่านั้นเข้ามาพบ ตรัสเป็นอุปมาว่า ซาตานจะขับซาตานได้อย่างไร ถ้าอาณาจักรหนึ่งแตกแยก อาณาจักรนั้นก็ตั้งอยู่ไม่ได้ ถ้าครอบครัวหนึ่งแตกแยก ครอบครัวนั้นก็ตั้งมั่นอยู่ต่อไปไม่ได้ ถ้าซาตานลุกขึ้นต่อสู้กันเองและแตกแยก มันก็อยู่ไม่ได้ ต้องถึงจุดจบ ไม่มีใครเข้าไปในบ้านของคนเข้มแข็ง และปล้นเอาทรัพย์ของเขาได้ ถ้าไม่มัดคนเข้มแข็งนั้นไว้ก่อน เมื่อนั้นแหละจึงจะเข้าปล้นบ้านได้ เราบอกความจริงกับท่านทั้งหลายว่า มนุษย์จะรับการอภัยบาปทุกประการ รวมทั้งคำดูหมิ่นพระเจ้าที่ได้พูดออกไป แต่ใครที่พูดดูหมิ่นพระจิตเจ้าจะไม่ได้รับการอภัยเลย เขามีความผิดตลอดนิรันดร พระเยซูเจ้าตรัสเช่นนี้เพราะมีผู้พูดว่าคนนี้มีปีศาจสิงอยู่
สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ขอพระหัสถาและสันติสุขจากพระเจ้าพระบิดาของเรา และจากพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าสถิตอยู่กับท่านนะครับ ท่านผู้ฟังครับ มาระโกเล่าให้เราฟังถึงพันธกิจของพระเยซูเจ้าในกาลิลี ด้านหนึ่งดูเหมือนว่าพระองค์ประสบความสำเร็จ ประชาชนต่างเบียดเสียดกันมาหาพระองค์เพื่อรับการรักษาโรคและขับไล่ปีศาจ งานของพระองค์หนักมาก จนไม่มีเวลารับประทานอาหารด้วยซ้ำ แต่อีกด้านหนึ่งก็มีคนเข้าใจพระองค์ผิดไป แม้แต่ญาติของพระองค์ก็พากันมาเพื่อควบคุมพระองค์ เพราะเข้าใจว่าพระองค์ทรงเสียสติ ส่วนปรปักษ์ของพระองค์ก็ยิ่งต่อต้านและกล่าวหาพระองค์หนักขึ้น วันนี้เราได้ยินเรื่องของคัมภีราจารย์ที่มาจากกรุงเยรูซาเล็ม ผู้นี้กล่าวหาพระองค์ว่าทรงขับไล่ปีศาจด้วยอำนาจของเบเอลเซบุล ความหมายตามตัวอักษรของชื่อนี้ก็คือเจ้าของบ้าน อันเป็นความหมายที่พระเยซูเจ้า ทรงนำมาใช้ตอบข้อกล่าวหาในภายหลัง ในเบื้องลึกบรรดาคัมภีราจารย์ต่างก็ยอมรับว่าสิ่งที่พระเยซูเจ้าทรงกระทำอยู่นั้น ต้องอาศัยอำนาจเหนือธรรมชาติแน่ แต่จะเป็นอำนาจของพระผู้เป็นเจ้า หรืออำนาจของซาตานนั้นไม่ทราบ ผู้นำทางศาสนายิวกล่าวหาว่า พระเยซูเจ้านอกจากถูกผีสิงแล้ว ยังได้รับพลังอำนาจจากจิตชั่วตนนั้นมาขับไล่ผีของพระองค์ การเกลียดชังแบบสุดโต่งของพวกคัมภีราจารย์ และการปฏิเสธของพวกเขา ขัดแย้งกับข้อกล่าวหา ซึ่งพระเยซูเจ้าทรงตอบเป็นประการแรกว่า ซาตานจะขับซาตานได้อย่างไร ภาพที่พวกเขามองเกี่ยวกับการกระทำของพระเยซูเจ้าเป็นเรื่องขัดกับสามัญสำนึก กล่าวคือซาตานจะวางแผนทำลายบ้านของตนเอง โดยใช้พระเยซูเจ้าเป็นผู้ริเริ่มทำสงครามอันยืดเยื้อได้อย่างไร ยิ่งกว่านั้นพระเยซูเจ้ายังให้เหตุผลสนับสนุนว่า ซาตานฉลาดพอที่จะไม่ทำลายตนเองหรอก พระองค์ทรงกล่าวเป็นเชิงเสียดสีว่าถ้าหากพวกคัมภีราจารย์คิดถูก พวกเขาก็ไม่น่าจะวิตกกังวลใจอะไรเลย เพราะอำนาจของซาตานกำลังถึงจุดจบ พระเยซูเจ้าทรงกล่าวเป็นอุปมาว่า ไม่มีใครเข้าไปในบ้านของคนเข้มแข็ง และปล้นเอาทรัพย์ของเขาได้ ถ้าไม่มัดคนเข้มแข็งนั้นไว้ก่อน เมื่อนั้นแหละจึงจะเข้าปล้นบ้านได้ ความหมายของคำอุปมาบ่งบอกอย่างชัดเจนว่า พระเยซูเจ้าทรงเป็นปรปักษ์ของซาตาน มิใช่ทรงเป็นลูกน้องของมัน ต่อจากนั้นพระเยซูเจ้าทรงหันไปโต้ตอบ การกล่าวหาของพวกคัมภีราจารย์ที่ว่า พระองค์ทรงถูกจิตโสโครกสิง ว่านี่เป็นการกล่าวผรุสวาทต่อพระจิตเจ้า และจะไม่ได้รับการอภัย ทัศนคติเช่นนี้ให้อภัยไม่ได้ เพราะเป็นความมืดบอดที่เจ้าตัวจงใจเลือก เป็นการตัดสินใจอย่างเลือกเลือดเย็นที่จะไม่รับรู้พยานหลักฐานของความเป็นจริง เมื่อคนหนึ่งเห็นกิจการดีแต่ตีความตรงข้ามว่าเป็นงานของซาตานมากกว่าเป็นงานของพระผู้เป็นเจ้า ก็เท่ากับจงใจอ่าน หรือมองข้อเท็จจริงอย่างผิดเพี้ยน ทำให้เขาตกอยู่ในสภาพที่การอภัยไปไม่ถึง เพราะเขาปฏิเสธผู้แทนของการให้อภัยและการรักษาของพระผู้เป็นเจ้า กิจการช่วยรอดพ้นของพระเยซูเจ้าถูกเรียกเป็นกิจการของปีศาจ ความใจดีถือเป็นกิจการของซาตาน งานอภิบาลถูกดูแคลนว่าเป็นงานของปีศาจ ประโยคที่มักมีข้อสงสัยและไต่ถามกันมากก็คือ เราบอกความจริงกับท่านทั้งหลายว่า มนุษย์จะรับการอภัยบาปทุกประการ รวมทั้งคำดูหมิ่นพระเจ้าที่ได้พูดออกไป แต่ใครที่พูดดูหมิ่นพระจิตเจ้าจะไม่ได้รับการอภัยเลย เขามีความผิดตลอดนิรันดร แล้วมาระโกก็เสริมว่า พระเยซูเจ้าตรัสเช่นนี้ เพราะมีผู้พูดว่าคนนี้มีปีศาจสิงอยู่ คนที่พูดเช่นนี้ไม่เชื่อว่า พลังอำนาจของพระจิตเจ้าอยู่เหนืออำนาจของปีศาจซาตาน และด้วยพลังอำนาจนี้พระเยซูทรงขับผีออกไป เมื่อเขาไม่เชื่อในพระจิตแล้ว เขาจะไปขอการอภัยจากใคร แต่ด้วยเหตุนี้แหละเขาจึงไม่ได้รับการอภัย ท่านผู้ฟังครับ ท่านเคย มีประสบการณ์เหมือนพระเยซูเจ้าบ้างไหมครับ ประสบการณ์ของการทำความดี ทำด้วยเจตนาดี แต่ถูกคนบางคนตีความเจตนาของท่านไปในทางตรงข้าม แล้วท่านรู้สึกอย่างไรครับ พระเยซูเจ้าเพียงแต่ให้เหตุผลของการกระทำของพระองค์ พระองค์มิได้ตำหนิติเตียนอะไร แต่ตรัสให้เราได้คิดครับ ขอพระเจ้าทรงอวยพรท่านและพิทักษ์รักษาท่าน ขอพระองค์ทรงสำแดงพระพักตร์แจ่มใสต่อท่าน และโปรดปรานท่าน ขอพระองค์ทรงผินพระพักตร์มายังท่าน และประทานสันติแก่ท่านด้วยเทอญ อาเมน